เมื่อสมัยพุทธกาลขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ และต้องเผชิญกับแสงแดดที่สาดส่องมาแผดเผาร่าง จนเหงื่อชุ่มไปทั้งพระวรกาย และได้มีหอยทากตัวหนึ่ง ได้สังเกตเห็นว่า พระพุทธเจ้ากำลังนั่งสมาธิอยู่ภายใต้แสงแดดอันร้อนระอุ พระเศียรของพระพุทธเจ้ากำลังจะฟุ้งซ่าน คงยากที่จะมีสมาธิได้ หอยทากตัวนั้นจึงได้ตัดสินใจ อมน้ำไว้ในปาก แล้วคลานขึ้นไปบนเศียรของพระพุทธเจ้า ก่อนจะคายน้ำออกมาชโลมพระเศียรของพระพุทธเจ้า จากนั้นหอยทากตัวอื่นๆ ก็ได้ทำตามหอยทากตัวแรก จนพระเศียรของพระพุทธเจ้าชุ่มไปด้วยน้ำ จากนั้นหอยทากทั้ง108ตัวก็พากันเกาะอยู่บนเศียรของพระพุทธเจ้า เพื่อป้องกันแสงแดดที่ร้อนระอุ และได้สละชีวิตของตนเพื่อให้พระพุทธเจ้าได้บรรลุธรรม ตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้หอยทากทั้ง108ตัวจึงได้รับการจารึกไว้ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาด้วยความเคารพอย่างสูง และก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ทรงได้ตรัสกับพุทธสาวกว่า หากตถาคตได้ปรินิพพานแล้ว หากมีบุคคลใดมีความปรารถนาที่จะสร้างพระพุทธรูปของตถาคต ก็ขอให้สร้างพระเกศาหรือเส้นผมให้เป็นรูปลักษณะหอยด้วยเถิด เพื่อเป็นอนุสรณ์คุณงามความดีแก่หอยที่คอยเฝ้าอุปถากตถาคตในครั้งที่ปฏิบัติกรรมฐานก่อนจะได้ตรัสรู้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ